อ่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายไม่วันสุดท้ายหรอกมันไม่มีวันสุดท้ายเดี๋ยวเราก็เจอกันเรื่อยๆอยู่ดีถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะได้เจอกันแบบ ในพิษโลกนี่แหละตามสถานที่ทั่วไปหรือแบบบางทีก็อาจจะมาเจอแกก็ได้ แต่คือยังไม่ใช่ตอนนี้ให้โควิดมันพ้นไปก่อน เออเดี๋ยวครูจะเขียนอะไรติดต่อไว้ให้ไม่ยากหรอก ครูก็ไม่มีอะไรจะพูดอะตลอดเวลาที่ครูอยู่กับพวกแกอะเวลาที่ครูดุหรือครูพูดให้อ่ะทุกอย่างลูกมันคือความหวังดีที่มาจากตัวครูเอง เอออยากให้แกเป็นผู้ใหญ่อยากให้แกเติบโตเป็นเด็กที่น่ารัก เวลาที่เราทำดีเนี่ยคนอื่นเขาก็รักเขาก็เอ็นดูเราสิ่งที่สำคัญที่สุดของพวกเธอในตอนนี้คือความที่เธอต้องทำการบ้านขยันหมั่นเพียรหาความรู้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องอื่นอ่ะเอาไว้ก่อนเห็นนะแอบมีหลายคนแอบชอบใครมั่งอ่ะเออเห็นสังเกตรู้เรื่องนั้นน่ะเอาไว้เป็นลำดับสุดท้าย เข้าใจไหมทุกคนเลย แล้วจะให้ครูนั่งพูดชี้เรียงตัวว่าคนไหนเป็นยังไงบ้างครูก็พูดไม่หมดหรอกวันนี้แต่ครูก็รู้ไงครูก็รู้ไว้อยู่ในใจว่าใครมีบุคลิกยังไงอย่างแบบแมมมอสอย่างเงี้ยมันก็พูดมากใช่เป๋งเลยไอ้อาชีก็มาสายตลอดไอ้อู่นี่ก็นักเลงไม่เปลี่ยนแต่อู่ก็เป็นคนที่น่ารักสม่ำเสมอตลอดอู่ก็คืออยู่กับครูตอนเย็นไงทุกๆวัน
แต่
เออจนกลับ บางแต่ว่าพักหลังอู่ก็ไม่ค่อยอยู่แล้วอู่ไปไหนไม่รู้ติดสาวที่ไหนก็ไม่รู้เออ เออ ใครที่ดีอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้วตั้งใจเรียนอยู่แล้วอ่ะทำอย่างนี้จนกว่าตัวเองจะเรียนจบนะลูกตั้งเป้าหมายของชีวิตไว้ตอนนี้เด็กๆเราอาจจะยังไม่เท่าไหร่หรอกพอแกไปอยู่ป หก ม หนึ่งเนี่ยแหละแกจะเริ่มรู้แล้วว่าแกควรที่จะทำอะไร ครูไม่มีอะไรเลยนอกจากอยากเห็นให้พวกเธอทุกคนเนี่ย โตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคตที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่สวยงาม ใครอาจจะท้อหรืออาจจะทุกข์หรืออาจจะอะไรแต่เราก็ปรึกษากันได้ตลอดครูอาจจะสิบปีข้างหน้าครูอาจจะแบบว่ามาเจอพวกแกอีกทีก็ได้ใครจะรู้ แต่เออแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนกันเดี๋ยวจะเขียนอะไรติดต่อไว้ให้ ก็รักแหละจริงๆก็ไม่มีอะไรครูเป็นคนไม่ไม่หวานไม่ที่ไม่มีขนมหรืออะไรให้ครูเป็นคนไม่หวานครูเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วแต่คือครูจริงใจรักก็คือรักแค่นั้นไม่มีอะไรเลยอยากเห็นพวกแกเติบโตไปเป็นคนที่ดีขึ้นแค่นั้นเองแล้วช่วงปิดเทอมมีเวลาว่าง ก็อ่านหนังสือซะ อย่ามัวแต่ไปดูการ์ตูนเล่นเกมผู้หญิงก็ไม่ต้องแบบ มัวแต่ไปคุยแชทคุยไลน์อะไรนะไม่ต้อง
เช่นใคร
วางมันไว้ก่อน
เช่นใคร เช่นใคร
อ่าห้องรู้โอเค นั่นแหละเราก็จะไม่ เราก็คงจะนานๆทีได้เจอกันเออสำคัญคือสำคัญคือรักษาสุขภาพด้วยเรารู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันกำลังแพร่ระบาดมาอีกระลอกหนึ่งอีกแล้วสิ่งที่สำคัญคือต้องดูแลตัวเอง ถ้าเราดูแลตัวเองดีเราก็จะได้เจอกันในวันที่มันดีๆเหมือนกัน วันนี้ไม่ใช่วันสุดท้ายที่จะต้องเจอกันยังมีอีกตั้งหลายวัน เออครูอาจจะไปเป็นอาจารย์สอนที่มหาลัยก็ได้แล้วแกไปเจอครูอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นฉันอาจจะแก่แล้วก็ได้นะฉันก็ไม่รู้ แต่แค่เสียอาจจะอ้วนเหมือนเดิมพูดนี้ด้วย
อ้าว อาชีเป็นเจ้าชายแถวพิเศษเหมือนเดิม
ไม่ใช่ว่าไม่ชมนะเพื่อนผู้หญิงหลายคนเหมือนกันที่ช่วยงานครูไม่จำได้หมดมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ในใจมากกว่าการที่ครูจะมาบอกว่า แกเป็นแบบไหนคือครูเก็บไว้ในใจของครูครูรู้ว่าใครเป็นยังไงครูรู้ถึงความจริงใจของทุกๆคนอยู่แล้วแล้วทุกคนก็คงจะรู้ว่าเออครูก็รักทุกคนด้วยความจริงใจเหมือนกัน
อ้าว อ้าวมีอะไรจะบอกครูเมย์ไหม
รักครูเมย์นะคะรัก
พูดดังๆพูดดังๆเดี๋ยวเสียงไม่เข้า
รักครูเมย์มากๆแล้วก็ขอให้ครูเมย์สอบบรรจุครูให้ได้ค่ะ
เวลาเพื่อนเขาพูดก็ต้องเงียบ อ้าวมีอะไรบอกไหม
ไม่มีค่ะ
เขินมีอะไรบอกไหม
ไม่มีค่ะ
อ่ะใครจะบอกมา
อ่ากล้องไม่ติดล็อก
อ่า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  อ่ะครูเมย์ยืนดีๆอ่ะยืนยืนอ่ะยืนกันได้ยืนไหมยืนไหม เอออ่ะ
ขอบคุณครับครูเมย์ที่สอนมาขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับที่สอนมาอ้าว
รักครูเมย์ถึงแม้ว่าหนูจะดื้อหน่อยแต่ว่าหนูก็รักนะคะ
เออก็รัก
อ้าว
รักครูเมย์นะคะ
ใครอีกแล้ว มิวสิกเลยเหรออ่าอ่า
ของเด็ด และ
รักครูเมย์นะครับขอให้ครูเมย์ได้สมหวังในทุกเรื่องสุขภาพแข็งแรง เรื่องความรักด้วย ขอให้น่ารักคงยาวไป
ฮะอะไรนะ
น่ารักก็คงยาวไปเออเดี๋ยวครูจะไม่แก่นะเดี๋ยวครูจะรอดูมิวสิกโตว่าจะได้เป็นแรปเปอร์เปล่า
หมดยังมีใครจะพูดอะไรอีกไหม
มีละครอ่ะ หนมหนมไม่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  ไม่เลือกไม่เลือกกินนม
อะไรอ่ะโอ้โหน่ารักจังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอามา โควิดปะเนี่ย โอ้โหโอ้โห
เข้าแถวสิเข้าแถวสิ
โอ้โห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  มา ไอ้เฟสตั้งใจเรียนนะแก โอ้โห เออเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันเราได้เจอกัน โอ้โห นี่ไปชิมเขาเหรอเอามาเอามาฟ้องไม่น่าได้นะกีตาร์โอ้โหโอเคโอเคลูกโอเคลูกเออครูก็รักครูก็รักคุณพ่อด้วยที่ support ตลอดเลยเอามามา ไอ้จงเกสเนี่ยจะดื้อปะเนี่ย
มีโยริกิด้วยโยริกิ
เออไม่เป็นไรไม่ต้องมีอะไรมาให้ครูแค่เป็นคนที่ ดีก็พอแล้วเอาถือให้หน่อยแป๊บนึง
เอาวางบนโต๊ะเอาวางบนโต๊ะ
อ่าอยู่ดีแหมมีแอบมีหนุ่มปะเนี่ย เหรอ เรียนเก่งอยู่แล้วไม่น่าห่วงหรอกแต่ว่าอย่าดื้อไปกว่านี้ก็พอ
ใช่ไหมอันนี้หนูทำในชั่วโมงเรียนอะ
เออเออเห็นละ ใช่นั่ง
เสร็จแล้วมานั่งที่เดิม เสร็จแล้วมานั่งที่เดิม
อะไรมองอะไร อะไรลูก เออลูกสาวตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน อ่าไอ้สมายนี่ตัวแสบ ขอบคุณครับจอร์จ
เอาไปเอาไปให้หลานเล่นนะ
โอเคเดี๋ยวคุณแถวนี้ด้วยครับไอ้นี่จะตัวแสบ โอ้โหอะไรเนี่ย แอม เราแอลผู้ชายด้วยกันบ่อยละสิ เราอะไรอย่างนี้เออเต้นให้มันเต้นเบาๆลงหน่อยนะครูใจจะวายเวลาครูมองเนาะ เอา
วันนั้นครูเมย์บอกว่าให้ขัดสะดือด้วย สะดือดำ
โอ้โห ตา
ตุ๊กตาจี้ตุ๊กตาจี้
เออ อะไรอ่ะ อะไร หืม อะไร
ให้ก็ให้ดิ เออ
เออ
จะร้องไห้ทำไมอะ ร้องอีกอะ
โอ๊ย เราไม่ต้องร้องไห้เพราะว่ามันไม่ใช่วันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันครูบอกแล้วว่าถ้าทุกคนทำอนาคตตัวเองให้ดีแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันอีกครั้งแน่นอน ไปไหนดีอ่ะ อ่านหนังสืออ่านหนังสือรอสอบครูจะสอบครูก็ต้องติวสอบวะ ขนาดวันสุดท้ายปากก็ยังเหมือนเดิม ถูกต้องขอบคุณที่แก้ให้ทุกรอบอะไรลูก
อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ